안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง BABYMONSTER กันนะครับกับความปังในตอนนี้คลิปนะครับคลิปวิดีโอของ BABYMONSTER เนี่ยมียอดวิวทะลุ 28 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับคลิปเปิดตัว BABYMONSTER YG Next Movement นั่นเอง โดยคลิปนี้เนี่ยลงมาได้ประมาณ 10 วันแล้วนะครับ ออกมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ในคลิปของช่อง YG Official YouTube นะครับ ในตอนนี้เนี่ยมียอดวิวประมาณ 28 ล้านกับอีก 200,000 กว่าๆแล้วนะครับ เปิดตัวมาแบบปังมากๆเลย โดยในคลิปนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่มีเสียงพูดหรือว่าไม่ได้ออกกล้องมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทั้งโลกเนี่ยกลับจับตารอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER แล้ว และในตอนนี้นะครับความปังอีกหนึ่งอย่างของ BABYMONSTER นั้นที่สามารถทำได้นะครับ นั่นก็คือยอด Subscribe ช่อง YouTube Official ของวงนั่นเองนะครับ กับ BABYMONSTER YouTube Official BABYMONSTER นั่นเองนะครับ ล่าสุดนี้ผู้ติดตามหรือว่าผู้ Subscribe ช่อง YouTube เนี่ยทะลุ 500,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้เนี่ยยอด Subscribe ของ BABYMONSTER ใน YouTube นะครับอยู่ที่ 500,000 กับอีก 20,000 กว่าๆนะครับทุกคนพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลย ทั้งๆที่ในช่องเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากคลิปที่ลิงก์มากันกับช่องของ YG นะครับกับ YG Next Movement แล้วก็รูปโปรไฟล์แล้วก็รูปหน้าปกเท่านั้นนะครับ แต่คน Subscribe เนี่ยคือทะลุ 500,000 ไปแล้วนะครับ ครึ่งล้านแล้วกับช่อง YouTube Official ของ BABYMONSTER แต่ว่าทาง YG ก็ยังคงเงียบกริบนะครับ ยังไม่มีอะไรออกมาอัปเดตหรือว่าเคลื่อนไหวเลย แฟนๆเนี่ยรอลุ้นกันทุกคืนเลยนะครับว่า 4 ทุ่มของไทยนั้นเนี่ยจะมีอะไรโผล่มาหรือว่าจะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า คืนนี้เนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่า BABYMONSTER นั้นเขาจะปล่อยคลิปหรือว่าปล่อยอะไรออกมาให้แฟนๆทุกคนที่รอคอยกันอยู่เนี่ยได้ดูกันไหมนะครับ ยังไงใครที่ชื่นชอบ BABYMONSTER นั้นรอคอยการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของเด็กๆเบมอนทั้ง 7 คนหรือเปล่า มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ มาพูดคุยแล้วว่าใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง